อันนี้คือสภาพ อันนี้คือสภาพของพิซซ่า ราคา 300 บาท ที่ Dubai Mall เราก็เริ่มมากินที่ที่ว่าประหยัดที่สุดแล้ว แต่ก็พิซซ่าสภาพนี้คือ 300 บาท 39 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็คงอร่อยแหละ 300อ่ะ คือมันเป็นพิซซ่าที่เล็กมาก แล้วเราก็
ว่า น่าจะเป็น <laughs> พิซซ่าที่
นี่คือที่เรามากินนี่คือคนเยอะมากนะ รีบถ่ายเพราะเดี๋ยวเขาจะหาว่าถ่ายเขา คือคนเยอะมากแล้วก็ คือราคาสูงอะ
ใช่ค่อนข้างแพง
ราคาสูงมากคือ คนหนึ่งคืออย่างต่ำ300 บาทเนาะ
ถ้าคือเรากินในฟู้ดก็จะอยู่ที่ราคา300อยู่แล้วต่อ
นี่คือในฟู้ดนะ
ราคาแพง
ราคาแพงนี่คือที่ของกินที่ถูกที่สุดแล้วนะ
ใช่ โอเค
นี่เราก็มาลองดูว่าราคาเท่าไหร่นะก็ถ้าใครมากินที่ Dubai Mall นะที่ฟู้ดเขาก็เริ่มต้นที่คนละ390นะอย่างต่ำ โอเค